ประวัติศาสตร์ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาบอกกันนะครับว่าวิถีชีวิตของมนุษย์เราเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย ถ้าลองคิดดูเอาแค่ยุคใกล้ๆนี้เองนะครับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า วิถีชีวิตของเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปบ้านจึงกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของที่อยู่อาศัยที่จากนี้ไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นเกมเปลี่ยนยุคเป็นไลฟ์สไตล์เป็นวิถีชีวิตที่เราเลือกและเป็นอาณาจักรของการใช้ชีวิตที่ตอบโจทย์อย่างยั่งยืนเพราะบ้านกลายเป็นพื้นที่ชีวิตที่มีความหมายมากไปกว่านั้นแล้ว สวัสดีครับและในวันนี้ผมวิทย์สิทธิเวคินหรือว่าเฮียวิทย์นะครับใน The Space Thinker Podcast ผมจะพาทุกท่านเลยนะครับไปเปิดโลกของการอยู่อาศัยที่บ้านจะกลายเป็นอาณาจักรของการใช้ชีวิตของทุกท่านเลยนะครับผมจะชวนทุกท่านรู้จักกับคำนี้ครับ Life Space แปลเป็นภาษาไทยตรงไปตรงมาเลยคือพื้นที่ชีวิตเพราะว่าบ้านไม่ใช่เป็นแต่เพียงแค่ที่ที่เรานั้นกินอาหารอยู่กับครอบครัวและหลับนอนแต่เพียงเท่านั้นหลังจากที่ชีวิตของพวกเรานั้นถูก disrupt หรือว่าถูกเขย่าโดยเจ้าโควิด สิบเก้า นิยามของคำว่าพื้นที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้ New normal next normal คล้ายๆกันครับกับในอดีตเวลาที่เราศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะมีการแบ่งเป็นยุคต่างๆก็คือยุค prehistoric หรือยุคก่อนประวัติศาสตร์แต่ในยุคปัจจุบันเวลาที่เราบอกโลกปัจจุบันวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมตัวตัดของมันคือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละครับทีนี้ครับการก้าวผ่านจากเดิม normal แบบเดิมเป็น new normal และ next normal นี้เปรียบเสมือนเกมเปลี่ยนยุคเลยนะครับเพราะว่าคนนั้นเริ่มต้นให้ความสำคัญกับรายละเอียดบ้านเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พวกเขานั้นใช้เวลามากกว่าที่พวกเขาเคยเป็นอยู่อดีตบ้านเป็นที่อยู่อาศัยแต่ถ้าลองทบทวนดูตั้งแต่การแพร่ระบาดโควิดบ้านกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นที่ประชุมครับกลายเป็นสตูดิโอกลายเป็นโรงภาพยนตร์ก็เพราะไปดูหนังไม่ได้ไงครับกลายเป็นร้านอาหารเพราะช่วงนั้นล็อกดาวน์ครับอย่างในกรณีของคนที่เป็นผู้ประกาศอย่างผม content creator ครับแต่เดิมเคยเข้าสตูดิโอไม่ใช่ต่อไปแล้วครับในช่วงเวลานั้นประมาณปีกว่าเลยเราต้องเนรมิต corner บาง corner ของ life space ของพื้นที่ชีวิตของเราให้เอื้ออำนวยกับวิถีชีวิตใหม่ของเราสิ่งนี้เองครับนำไปสู่การที่พวกเราเริ่มต้นกลับมาทบทวน mindset ของพวกเราวิถีชีวิตของพวกเราและการออกแบบบ้านซึ่งครั้งหนึ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยกลายมาเป็นพื้นที่กลายมาเป็นอาณาจักรแห่งการดำรงชีวิตของพวกเราทีนี้ครับด้านหนึ่งคือด้านของเราผู้ที่ใช้ space เหล่านั้นแล้วนักอสังหาริมทรัพย์ล่ะในปัจจุบันไม่ใช่แค่การสร้างบ้านบนพื้นที่ที่มีการพัฒนาอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่ากลายเป็นนักออกแบบพื้นที่ที่สร้างพื้นที่ให้เป็น life space พื้นที่ชีวิตให้กับผู้คนครับเพราะนับแต่นี้เวลาที่เขามองบ้านไม่ใช่แค่บ้านอีกต่อไปแล้วแต่บ้านนั้นคือการออกแบบพื้นที่ชีวิตที่ตอบโจทย์และไลฟ์สไตล์ให้กับคนที่จะมาอยู่อาศัยนี่แหละครับ ทีนี้เรามาดูผลการวิจัยกันบ้าง อันนี้เป็นผลการวิจัยของ Terra Bangkok ว่าในเรื่องพฤติกรรมการอยู่อาศัยครับ โดยมีผลการวิจัยที่มีชื่อว่า The Most Powerful of Real Estate Brand สองพันยี่สิบสาม บอกแบบนี้บอกยุคใหม่คนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับกิจกรรมในบ้านนะครับ ต้องเป็นทั้งพื้นที่ผ่อนคลาย อันนี้มิติที่หนึ่งนะครับ มิติที่สองต้องเป็นพื้นที่ที่เอื้ออำนวยการทำงานในบ้านด้วยหนึ่งเลยครับ ด้านการพักผ่อนอันนี้คนจะชินอยู่ละ พื้นที่ในห้องรับแขก พื้นที่ห้องนั่งเล่น พื้นที่อเนกประสงค์ที่ใช้ในการดูหนัง ดูซีรีส์ สันทนาการก็เรียกแบบนี้ ทำกิจกรรมที่เน้นการผ่อนคลาย บางคนก็เรียกว่า living space แต่ว่าอีกส่วนนึงครับ พื้นที่การทำงาน work at home ซึ่งตรงนี้แต่เดิมครับเคยถูกจำกัดเอาไว้ในห้องทำงานที่มีอยู่ในบ้าน แต่ตอนนี้ไม่ใช่ บางคนบอกเราผนวกสองอย่างนี้เข้าไปด้วยแล้วอ่ะ การเข้ามาในพื้นที่ที่บอกว่าเราทำงานไม่ใช่แล้ว เพราะสองอย่างบางทีทับซ้อนกันเข้าไปแล้วนี่แหละครับ อีกส่วนหนึ่งเรื่องของความยั่งยืนเป็นกระแสที่มาแรงมากนะครับ แต่ละคนเวลามองสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยไม่ได้มองเฉพาะตัวเอง ไม่ได้มองเฉพาะคนใกล้ตัว ไม่ได้มองเฉพาะครอบครัวต่อไปแล้ว แต่มองครับ ระหว่างเราคนที่เรารัก พื้นที่รอบตัวเรา สิ่งแวดล้อมและผู้อื่น นี่แหละครับก็คือเทรนด์ของ sustainable lifestyle ด้วย ทีนี้ความต้องการบ้านในอุดมคติครับ เขาบอกว่ามีด้วยกัน สาม ด้านดังต่อไปนี้ครับ ด้านที่หนึ่งเลย ความสะดวกและสบาย หรือว่า comfortable and convenience living มิติที่สองครับ safe and secure environment ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่ามีบรรยากาศที่ตัวเองอยู่แล้วปลอดภัยสุขสบายครับ และด้านที่สาม คือความเป็นอยู่ที่ดีในองค์รวมหรือว่า well-being ครับ คนส่วนใหญ่เลยมองว่าการอยู่ในบ้านที่ครบสมบูรณ์นะครับ เงียบสงบ มีความสุข มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ มีบ้าน smart home มีเทคโนโลยีความสะดวกนะครับ จะต้องทำให้มีความรู้สึกว่าตัวเองผ่อนคลาย เหมือนอยู่ในอาณาจักรส่วนตัวครับ สิ่งนี้สามารถที่จะช่วยยกระดับแม้จะเป็นร่างกายของเรา แล้วก็จิตใจของเราด้วย แต่จริงๆแล้วเรามาผนวกอีกหนึ่งมิติเข้าไป นั่นคือ sustainable trends ก็คือกระแสความยั่งยืน เริ่มต้นมาจากภาวะโลกร้อน global warming ตอนนี้เลขาธิการของสหประชาชาติท่านบอกไม่ warming แล้วครับ ตอนนี้เป็น global boiling โลกเดือดไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ครับ ด้านหนึ่งส่งผลกระทบต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ อากาศที่แปรปรวน ฝนฟ้าที่ไม่ตกต้องตามฤดูกาล แต่อีกส่วนหนึ่งครับ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ก็นำเอาสิ่งนี้ sustainable living ใส่เข้าไปในสมการการพัฒนาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นทุกฝ่ายเลยจำเป็นต้องมีการปรับตัวครับ ให้สอดรับตามกระแสความยั่งยืน ลดก๊าซเรือนกระจกลง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เรานอกจากสัมพันธ์กับตัวเอง สัมพันธ์กับคนรอบตัว สัมพันธ์กับครอบครัว ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจดอกสำคัญนะครับ ที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตที่มีความยั่งยืนอย่างมีความสุขได้ด้วย ประเด็นนี้เองครับ ถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วก็ถูกเน้นย้ำกันมาตลอดเลย ผู้คนเองในปัจจุบันนี้ตระหนักถึงที่อยู่อาศัยที่มีความยั่งยืนด้วย อย่างที่ย้ำ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวครับ เราไม่ได้มีเฉพาะครอบครัวเรา แต่หมายถึงเพื่อนมนุษย์คนอื่น รวมถึงมนุษย์รุ่นต่อไป คนรุ่นลูก รุ่นหลาน การอยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืน จะนำไปสู่ความสุขนะครับ ต่อร่างกาย จิตใจ และสำคัญครับเราลืมไม่ได้พื้นที่ธรรมชาติที่แวดล้อมเราอยู่เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำหรับ Sustainable Living ด้วยนะครับ เมื่อเรามีคอนเซปต์ใหม่ในการดำรงชีวิตเรื่องของการออกแบบก็จะต้องมีเทรนด์ใหม่เช่นเดียวกันครับแต่เดิมเรานึกถึงตัวสถาปัตยกรรมเรานึกถึงตัวฟังก์ชันครับแต่ปัจจุบันฟังก์ชันเหล่านี้จะต้องถูกออกแบบด้วย Sustainable Design มีความหมายว่าออกแบบและมีการตกแต่งบ้านโดยคำนึงถึงสภาพแวดล้อมและพื้นที่โดยรอบเป็นเรื่องหลักด้วยต้องยอมรับนะครับว่ามนุษย์เราเราเชื่อว่าเราสามารถควบคุมธรรมชาติได้แต่จะไม่ดีกว่าแล้วครับถ้าเราดำรงชีวิตและออกแบบชีวิตให้สอดคล้องกันกับแนวทางของธรรมชาติการเลือกใช้วัสดุก่อสร้างการใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดรวมไปถึงครับการใช้เทคโนโลยีออกแบบต่างๆเป็นงานออกแบบแบบยั่งยืนรูปแบบหนึ่งที่คำนึงถึงปัจจัยของธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิมครับและให้ความสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการพูดง่ายตัวแปรที่เรียกว่าธรรมชาติตัวแปรที่เรียกว่าความยั่งยืนถูกผนวกเข้าไว้ในสมการของพื้นที่ชีวิตนี้ตั้งแต่ต้นผู้อยู่อาศัยเองครับสิ่งที่ได้คืออะไรครับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในบ้านหลังนั้นแหละครับทีนี้เทรนด์ในการออกแบบบ้านจำเป็นต้องมีความใส่ใจกับสิ่งที่เรียกว่าสิ่งแวดล้อมและพูดถึงเรื่องของ ecology หรือว่าระบบนิเวศสิ่งนี้นะครับถือว่าเป็นความสำคัญอันดับต้นๆเลยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีครับให้เกิดความสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติการเรโนเวทที่อยู่อาศัยให้มีผลดีต่อสิ่งแวดล้อมมีความรับผิดชอบต่อคนรอบข้างสังคม ตลอดจนการเลือกสถาปัตยกรรมที่คำนึงถึงมิติต่างๆที่ได้ว่าไปแล้วนะครับเมื่อเราผนวกสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาในสมการสิ่งที่ได้คือเราจะมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นเราจะมีพื้นที่สีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ไม่สร้างภาระต่างๆให้กับเพื่อนบ้านคนรอบข้างสิ่งนี้แหละครับจะทำให้โลกของเราน่าอยู่และจะทำให้เราเองนี่แหละครับเป็นผู้ที่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นด้วยทีนี้การสร้างสมดุลระหว่างกันสำคัญครับนอกเหนือจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่จะส่งผลกระทบนะครับต่อผู้อยู่อาศัยการสร้าง space หรือว่าการออกแบบพื้นที่ให้มีความ flexible ให้มีความยืดหยุ่นครบครันเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะช่วยตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่แท้จริงสิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบซึ่ง space ที่ดีจะต้องให้ความสำคัญนะครับต่อการสร้างบรรยากาศครับไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอกบ้านควบคู่กันไปด้วยการสร้าง space ที่ดีต้องคำนึงถึงการใช้สอยฟังก์ชันต่างๆตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยซึ่งการเข้ามานะครับของเทคโนโลยีหลังสถานการณ์โควิดสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในชีวิตของเราสิ่งนี้ครับส่งผลกระทบต่อผู้คนโดยที่มันไม่จำกัดเวลาสถานที่การใช้ชีวิตการทำงานหรือการพักผ่อนนะครับบางทีเราจะเห็นในยุคปัจจุบันครับเราทำงานไปด้วยแต่เราใช้ชีวิตไปด้วยได้น้องๆนักเรียนนักศึกษาบางคนเรียนไปด้วยแต่ก็สามารถที่จะเพลิดเพลินกับชีวิตตัวเองไปได้ด้วยดังนั้นณเวลานี้ไม่มีเส้นแบ่งอีกต่อไปแล้วดังนั้นการออกแบบ living space ครับจึงมีความสำคัญเพราะว่าชีวิตมนุษย์ปัจจุบันนี้ไม่ได้มีการแบ่งแยกส่วนใดส่วนหนึ่งออกจากกันอีกต่อไปแล้วนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาครับก็เกิดธุรกิจเล็กๆบางทีเขาเรียกสตาร์ทอัพเนาะอยู่ภายในบ้านก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับเราไปดูที่ตัวอย่างสหรัฐอเมริกากันบ้างครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของธุรกิจขนาดเล็ก ทำงานที่ไหนรู้ไหมครับ เป็นโฮมออฟฟิศนี่แหละครับแนวโน้มแบบนี้เองที่มีบ้านเนี่ยเนรมิตเป็นโฮมออฟฟิศทำให้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ของบ้านนำไปสู่รูปแบบชีวิตใหม่บ้านหลังหนึ่งครับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจึงเป็นบ้านที่สามารถอาศัยก็ได้ทำงานก็ได้ทำธุรกิจเล็กๆในห้องห้องหนึ่งก็ได้ทั้งนี้ด้วยความยืดหยุ่นของการออกแบบรูปแบบชีวิตแบบใหม่ทำให้สิ่งเหล่านี้สามารถตอบโจทย์ของมนุษย์ในยุคปัจจุบันได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับทีนี้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งกันบ้างครับหลายๆครั้งเวลาที่เรานึกถึงบ้าน ที่อยู่อาศัยพื้นที่ชีวิตเราจะนึกถึงเฉพาะตัวบ้านแต่เพียงอย่างเดียวในโครงสร้างแต่จริงๆแล้วท่านต้องไม่ลืมนะครับว่าพื้นที่ใช้สอยภายนอกควรที่จะต้องถูกนำเข้ามาในการออกแบบวิถีชีวิตของเราด้วยนะครับบ้านในยุคปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องการออกแบบให้มีพื้นที่เชื่อมต่อกันในส่วนของ living area เช่นสวนสระว่ายน้ำนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่กินพื้นที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ในปัจจุบันนี้ถูกออกแบบขึ้นมาให้สามารถรองรับกิจกรรมในการสังสรรค์ของคนในครอบครัวได้พื้นที่ในส่วนของห้องนั่งเล่นบางทีก็จะถูกปรับเปลี่ยนกลายเป็นพื้นที่ที่มีการทำสวนก็มีปลูกดอกไม้ในร่มก็มีบางครั้งพื้นที่ใกล้กับห้องนอนก็อาจจะถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่ของเจ้าสมาชิกครอบครัวตัวน้อยก็คือบรรดาสัตว์เลี้ยงน่ารักของพวกเราด้วยนี่แหละครับสำหรับพื้นที่ส่วนตัวเองนักออกแบบในยุคปัจจุบันครับมองแบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีความตายตัวอีกต่อไปแล้วนะครับสามารถที่จะแบ่งโซนได้ให้เป็นพื้นที่ในพื้นที่ครับเพื่อให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีอาณาจักรส่วนตัวของตัวเองอย่างชัดเจนแต่ขณะเดียวกันถึงแม้จะมีแบ่งสรรปันส่วนแต่สามารถมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันได้อย่างเหมาะสมและพอดีบางบ้านอาจจะมีสตูดิโอหลายห้องให้เหมาะสมกับชีวิตไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของสมาชิกที่มีความหลากหลายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่ายุคสมัยที่สถานการณ์นั้นเปลี่ยนไปความสัมพันธ์ระหว่างเราก็คือมนุษย์กับที่อยู่อาศัยของเราก็คือบ้านก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยอีกต่อไปแล้วแต่มันคือพื้นที่ชีวิต Life Space เป็นพื้นที่ในการใช้ชีวิตของพวกเราวิธีการในการที่เราจะอยู่กับตัวเองคนที่เรารักครอบครัวแต่ไม่แต่เพียงแค่นั้นกับสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะพื้นที่ที่เราเลือกวิถีชีวิตที่เราใช้วิถีชีวิตที่เรากลั่นกรองมากลายเป็นเกมเปลี่ยนยุคของพวกเราทุกคนครับ